สามสี่เริ่ม
สวัสดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นหม้อทองไอศกรีมรสหม้อแกงค่ะ ใช่ ที่มาของเรานะคะ ขนมหม้อแกงเป็นขนมไทยที่แต่ก่อนใช้หม้อดินในการทำนิยมทำกันมากในภาคกลาง แต่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสูตรต้นตำรับและนิยมทำกันมากนะคะ คือจังหวัดเพชรบุรี ทางผู้วิจัยอะค่ะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญทางด้านวัฒนธรรม ด้านอาหารของจังหวัดเพชรบุรี ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์จึงเกิดกระบวนการคิดและพัฒนาขนมหม้อแกงให้อยู่ในรูปแบบของไอศกรีมค่ะใช่
แนวคิดนะครับทางผู้วิจัยเล็งเห็นถึงความสำคัญทางด้านวัฒนธรรมด้านอาหารของจังหวัดเพชรบุรีจึงยกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเพชรบุรีและนำเทคโนโลยีทางด้านอาหารเข้ามาเพิ่มความเชื่อมั่นในกระบวนการผลิตครับ
คือเราขายต่อถ้วยนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทค่ะกำไรก็จะตกอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดห้า แล้วก็ต้นทุนอยู่ที่ สิบสองจุดสองห้า ค่ะ แล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นด้วยอยู่ที่ซื้อ สี่ ถ้วยในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็ในเดือนมีนานี้ค่ะ เราจะมีการอ่าทางจังหวัดเพชรบุรีมีงานจัดงานพระนครคีรีและทางเราก็ได้ไปร่วมการจัดจำหน่ายไอศกรีมรสหม้อแกงด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรเสริมเพิ่มไหม ส่งกำลังใจคนเดียวคนนี้
อ่ะ
อ่าโอเคอยากดูแล้วว่าหน้าตาเป็นไงไอเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ในส่วนผสมนะครับก็จะมีเป็นไข่ไก่น้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวกะทินะครับเผือกหอมแล้วก็จะเป็นใบเตยครับ
มีเผือกด้วยล่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็น
ใช่ค่ะเป็นเผือก
อ๋อในในหม้อแกงจริงก็มีเผือกอยู่ด้วย
ใช่
ใช่
เป็นหม้อแกงเผือก
อันนี้เป็นสูตรทดลองครับเรา
อ๋อ
อันนี้เป็นสูตรต้นตำรับก่อนของเรา
มีเรากำลังจะพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆครับ เราจะเอาของท่ายางของดีคือกล้วยใช่ไหมครับเรากำลังพัฒนาเป็นหม้อแกงรสกล้วยเป็นไอศกรีมรสหม้อแกงรสกล้วยครับ
คือหม้อแกงเดิมๆมีอะไรบ้างหม้อแกงเดิมอะ
อ่าจะมีเป็นถั่ว
มีถั่ว
ถั่ว
เผือก
ถั่วอะไรนะถั่วอะไร
เผือก ถั่วถั่วขาวถั่ว
เขียว
ฮะ
ขาวครับ
ถั่วขาว
ถั่วเอาแน่นะอ่ะถั่วขาว
ขาวครับ
อะไรอีก
แล้วเป็นเผือก
อ่า
แล้วก็เป็นเอ่อ
ดั้งเดิมนะรสดั้งเดิม ที่เขาขาย ของฝากทั่วไปอ่ะ
จะมีหลักๆอยู่ประมาณสองตัวนี้ครับที่เป็นดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมเลย
อ่า
ครับ
อ่าให้ขออีกทีมีอะไรบ้าง
หม้อแกงจะมีเป็นหม้อแกงเผือกและหม้อแกงถั่วครับเป็นสูตรดั้งเดิม
เอา เอาหม้อแกงเอาหม้อเอาหม้อแกงถั่วก่อนมีอะไรบ้างหม้อแกงถั่ว
หม้อแกงถั่วก็จะมีเหมือนกันเลยครับเราเปลี่ยนจากการที่เราไม่ได้ใส่เผือกเป็นใส่ถั่วแทนครับ
อ่ามีไข่ป่ะ
มีครับ
อ่าแล้วเมื่อกี้ไม่บอกไข่
อ๋อมีเอามีไข่มีน้ำตาลมีกะทิมีใบเตยเหมือนกันครับแล้วก็ใส่ถั่ว
แซวเล่นไม่มีอะไรนะคืออยากรู้ว่าดั้งเดิมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ถ้ารสดั้งเดิม
แล้วเรามาอ่าเรามาทำเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าแค่ต้องการอย่างนั้น
เป็นสูตรนี้เลยครับสูตรนี้เลยครับสูตรดั้งเดิม
ถ้ารสดั้งเดิมอะไรเงี้ย
ที่ที่เขาขายเป็นของฝากที่สามสองถาดร้อยหรืออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับอันนี้เป็นสูตรต้นตำรับจากเพชรบุรีเลย
อ่า
เป็นตำรับอ่าโอเคทีนี้ที่เธอมาทำเนี่ย
ครับ
มันต่างจากของเดิมยังไง
เราใช้วัตถุดิบทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ เราแค่เปลี่ยนวิธีทำค่ะ
อ่า
จากการที่จะนำไปอบเรานำมาปั่นแทนค่ะ
อ่า
จะได้ texture ที่ต่างจากเดิมค่ะ
อ๋อ
และจะมีความมันมากกว่าเดิมด้วยค่ะ
อือฮึ อยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆเปิดนะลุ้น <laughs> แต่เล่นเอา ครูก็ไม่มีแรง
ไอศกรีมนะครับเรานำมาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบถ้วยตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ
โอ้
หนึ่งร้อยยี่สิบ
โหนี่ ขายดีเลยนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
เอาทีแรกเต็มเลยนะ
ใช่ครับเต็มเลย
ก็เป็นไอเดียที่ยังไม่ไม่เคยเห็นกันนะ
ใช่ครับ
ปกติเคยกินแต่ร้อนๆใช่ป่ะขนมแกง
ใช่ครับ
อันนี้อาจจะเป็นอีกแนวว่าเย็น ขายอยู่อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายกระปุกละยี่สิบเก้าบาทครับ
มีโปรโมชั่นนะคะสี่กระปุกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อยากช่วยแต่ว่าครูอยู่คนเดียวนี่ทำไงเนี่ย
เก็บ
อ๋อ
กิน
ไว้ได้ค่ะไอศครีมสามารถเก็บได้ขั้นต่ำหนึ่งเดือนค่ะ
อาจารย์ลองเอาไปชิมก่อนสักกระปุกหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าต้องชิมก่อนต้องเอาไปชิมก่อนซื้อนะไม่ได้นี่
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดิแป๊บ
อ๋อเดี๋ยวเขา
แล้วอ่า มีวางขายที่ไหนแล้วตอนนี้
อ๋อมีวางขายที่สหการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีแล้วก็ร้านเค้กจิราพรครับ
อือ
แล้วก็จะมีร้านไฮพิกเบเกอรี่ครับ
แล้วก็ของเรามีขายช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะแล้วก็ส่งช่องทางออนไลน์ได้ใช่
เรามีทางเราของมีเพจครับเป็นเพจหม้อทองไอศครีมรสหม้อแกงครับ
อ่า ครับ พิมพ์คำว่าอะไรใน
search เข้าไปใน Facebook ได้เลยครับว่าหม้อทองไอศครีมรสหม้อแกงครับตาม
ครีมรสหม้อ
อ่าเอาตามเนี้ยนะในในตามเนี้ยในในหม้อทองไอศครีมรสหม้อแกง
ชื่อ ใช่ครับ ตามนี้เลย
อ่าโอเคไม่มีปัญหา ทีนี้อ่า มันต้องมีวิธีการขายทำให้คน ซื้อเนี่ยอยากซื้อ พูดให้อยากซื้อหน่อย
หม้อทองไอศกรีมรสหม้อแกงนะคะเรา ประเทศไทยอะค่ะหรือว่าเพชรบุรีเป็นประเทศไทยของเราใช่ไหมคะเป็นเมืองเขตร้อนก็คือเรากินไอศกรีมตัวเนี้ยค่ะมันช่วยดับกระหายความร้อนก็ซื้อไปกินกันได้ซื้อไปชิมกันก่อนถ้าถูกใจก็ สามารถต่อรองเรื่องราคาได้แล้วก็มีโปรโมชั่นซื้อสี่ถ้วยในราคาหนึ่งร้อยบาทด้วยค่ะแล้วก็มีการขายที่งานพระนครคีรีด้วยค่ะใช่
ครูจะมั่นใจได้ไงว่า มันกินแล้วปลอดภัยแน่นอน
เรามีการ
อ๋อทาง
ของเรามีการตรวจเชื้อ
ทดสอบเชื้อเรียบร้อยค่ะ
อ่านี่นี่นี่คือหัวใจเลยครูจะดูใช่ไหม
การทดสอบการตรวจ
เรามีการทดสอบเชื้อ
เราฟังอยู่เนี่ย
เชื้อ เรามีการตรวจสอบเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
และจุลินทรีย์ค่ะ
อ่าแล้วคือปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วเราได้การยอมรับมาจากว
ปลอดภัยแล้วครับ
วันนี้ไปวชเรียบร้อยแล้ว
ช ค่ะ
ไปวชมาเรียบร้อยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ได้รางวัลระดับห้าดาวครับ
ได้ระดับห้าดาวค่ะ
แล้วมีตรงข้างเนี่ยมีอะไรมีตาอะไรไหมที่เป็นสากลไหมพวกอย.พวก
อ๋อ
มปชพวก
ทางด้านอย.นะคะเรายังไม่ได้ค่ะเนื่องจากอย.นะคะต้องใช้ห้องปลอดเชื้อค่ะซึ่งทางวิทยาลัยของเรายังไม่มีค่ะ
ใช่ ไม่มี
แต่เรามีการตรวจเชื้อแน่นอนค่ะ
คือกินแล้วไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
โอเคเรียบร้อยพอเราอยู่แผนกอะไรเนี่ย
ผมอยู่แผนกอาหารครับ
อ๋อตรงอยู่แล้วอาหารตรงแล้วก็อยู่แผนก
ใช่ค่ะ แผนกอาหารค่ะ
วิทยาลัยอะไรนะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ